เด็กๆ วันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วนะคะใน EP 2 บทเรียนออนไลน์วิชาภาษาไทยพื้นฐาน ระดับมัธยมศึกษาปีที่ 5 นะคะ วันนี้นะคะเราก็ยังอยู่ที่เรื่องเดิมก็คือเรื่องวัฒนธรรมกับภาษา แต่ครูจะพูดถึงเรื่องวัฒนธรรมการใช้ภาษาต่อไปค่ะ ภาษาคืออะไรใครรู้บ้างนะคะ ความหมายของภาษา ภาษาหมายถึงทุกสิ่งทุกอย่างที่เราใช้สื่อสารกันแล้วเกิดความเข้าใจกันนะคะ อันนี้ก็คือความหมายของคำว่าภาษา มันก็จะแบ่งเป็นอะไรคะ วจนะภาษากับอวจนะภาษา อย่างที่พวกเราเคยเรียนมาแล้วตั้งแต่มัธยมศึกษาปีที่ 4 นะคะ มันก็สัมพันธ์กับวัฒนธรรม อย่างที่ครูบอกไปว่าวัฒนธรรมเนี่ยมันครอบคลุมถึงเรื่องของภาษาด้วยนะคะ เพราะวัฒนธรรมมันเป็นแบบแผนในการดำเนินชีวิตของคนในชาติ มันทำให้สังคมเราเจริญรุ่งเรือง อันนี้คือความหมายของวัฒนธรรม ดังนั้นเนี่ยภาษามันจึงเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมนะคะ หนึ่งในหน้าที่ของภาษาก็คือการถ่ายทอดวัฒนธรรมนะคะ ดังนั้นเนี่ยการใช้ภาษาเราก็ต้องใช้ให้ถูกต้องนะคะ แล้วก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถเข้าใจในเรื่องของวัฒนธรรมนั้นได้มากขึ้นนะคะ โดยวัฒนธรรมการใช้ภาษาก็จะมีอยู่หลายลักษณะ อันแรกอย่างที่หนึ่งก็คือการออกเสียงให้ถูกต้อง ปัจจุบันนี้เราจะเห็นว่าพวกเรานะคะเด็กๆเนี่ยออกเสียงกันไม่ค่อยถูกต้องนะคะ เพราะภาษาไทยเนี่ยเราต้องออกเสียงคำควบกล้ำ รอเรือลอลิง มันคนละเสียงกัน ถ้าเราออกเสียงผิดความหมายมันก็จะผิดได้ อย่างเช่นอะไรคะคำว่าปลากับปลา เห็นไหมคะ ออกเสียงต่างกัน ทำให้ความหมายต่างกันด้วย ถ้าเราออกคำควบกล้ำปอลอลิงสระอา ปลา มันก็หมายถึงอะไรคะ สัตว์น้ำชนิดหนึ่ง แต่ถ้าเกิดเราไม่มีลอลิงมานะคะ เป็นปอปลาสระอา หมายถึงการที่เราปาสิ่งของออกไป เช่นนี้นะคะ ดังนั้นเนี่ยในการออกเสียงนะคะ เราควรจะต้องออกเสียงให้ถูกต้องด้วย ไม่เช่นนั้นนะคะ การสื่อสารของเราอาจจะเกิดความผิดพลาดได้นะคะ ข้อที่2นะคะ ใช้ระดับภาษาให้เหมาะสมกับบุคคลแล้วก็สถานการณ์นะคะ เราจะเห็นว่าภาษาไทยเราเนี่ยมีทั้งคำราชาศัพท์ มีทั้งคำที่ใช้กับพระภิกษุสงฆ์โดยเฉพาะนะคะ ดังนั้นเราก็ต้องใช้ให้ถูกต้องตามบุคคลด้วย อย่างพระฉันอาหารเพลนะคะ เราก็ต้องใช้คำว่าฉัน ฉันก็หมายถึงกิน หรือทานหรือรับประทานนั่นเองนะคะ แต่ถ้าเกิดบุคคลทั่วไปเราก็ใช้อะไรคะ เขากินข้าว เขาทานข้าว เขารับประทานข้าวนะคะ ดังนั้นภาษามันมีระดับ เราจึงต้องใช้ให้ถูกต้องและเหมาะสมด้วยนะคะ วัฒนธรรมการใช้ภาษาในข้อที่3นะคะเราต้องเรียงคำในประโยคให้ถูกต้องนะคะเราจะเห็นว่าถ้าเรานะคะเปลี่ยนตำแหน่งนะคะคำในประโยคเปลี่ยนตำแหน่งมันอาจจะทำให้เกิดความหมายเปลี่ยนได้นะคะดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องเรียงลำดับคำในประโยคหรือ ในข้อความนั้นให้ถูกต้องเพื่อที่เราจะได้สื่อสารได้เกิดความเข้าใจนะคะอย่างคำว่าไม่ได้ทำหมายถึงอะไรทำไม่ได้ความหมายแตกต่างกันนะคะตรงนี้ไม่ได้ทำก็หมายถึงยังไม่ได้ลงมือทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งแต่คำว่าทำไม่ได้หมายถึงว่าไม่สามารถลงมือทำได้สิ่งใดสิ่งหนึ่งนั้นสำเร็จนะคะดังนั้นเนี่ยมันความหมายแตกต่างกันนักเรียนก็ต้องเรียงคำในประโยคให้ถูกต้องด้วยนะคะเราจะได้สื่อสาร จะได้เกิดความเข้าใจกันนะคะ ส่วนข้อสุดท้ายนะคะคือใช้ภาษาให้ถูกต้องตามความหมายนะคะเราต้องใช้คำหรือสำนวนให้ถูกความหมายแล้วก็เหมาะสมกับบริบทของข้อความด้วยอย่างเช่นคำว่าเคียงบ่าเคียงไหล่เนี่ย กับ เราต้อง ใช้นะคะในลักษณะที่ฐานะเสมอกันเท่าเทียมกันรวมทุกข์ร่วมสุขกันนะคะอย่างเช่นอะไรคะที่ถูกต้องพวกเขาทำงานหนักเคียงบ่าเคียงไหล่กันมานานกว่าร้านจะเป็นที่นิยมอย่างทุกวันนี้นะคะถ้าเกิดเราใช้คำว่าเสื้อตัวนี้มีขนาดเคียงบ่าเคียงไหล่กับฉันคงใส่สบายมากแน่ๆนะคะอันนี้ผิดทันทีเลยมันคนละความหมายเลยดังนั้นไอ้คำว่าเคียงบ่าเคียงไหล่หมายถึงฐานะเสมอกันเท่าเทียมกันร่วมทุกข์ร่วมสุขกันนะคะก็ต้องใช้ให้ถูกต้องด้วยนะคะอันนี้ก็คือเรื่องของวัฒนธรรมการใช้ภาษาไทยเป็นเรื่องไม่ยากนะคะเราทำความเข้าใจกับมันเดี๋ยวเราก็เข้าใจในเรื่องของภาษาไทยของเรานะคะ
เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ